ยืน เดิน นั่ง นอน ปราศจากความทุกข์ ดิน น้ำไฟลม นะ มีสมรรถภาพสามัคคีพอดีซึ่งกันและกันแล้ว ก็ทำให้ร่างกายของเราคล่อง อยู่สบายไม่ปวดหัวตัวร้อน เราเทียบมาในปัจจุบันเห็นเนี่ยข้างนอกก็คือกลุ่มข้างนอก ข้างในก็คือกลุ่มในกายจิตของเราเนี่ยมีดินน้ำไฟลมนี้ถ้าหากว่าลมมันมากน้ำมันน้อย นะไฟมันมาก ดินมันน้อยอะไรเนี้ยไม่สมดุลกันมันก็เรียกว่ามันก็เกิดปัญหาขึ้นมาทีเดียว นี่เรียกว่า สมาคมข้างนอกสมาคมข้างใน อาศัยความสามัคคีซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เหมือนกันส่วนความรู้สึกนึกคิดก็เหมือนกันถ้ามีความพร้อมสมรุ่น บริบูรณ์เป็นสัมมาทิฏฐิ ขึ้นมาในใจเราเมื่อไรแล้ว อันนั้นมันก็เป็นความสมบูรณ์ขึ้นมาในธรรมะความสงบมันก็เกิดขึ้นอย่างนี้ เช่นว่า เขานินทาเราเราก็เสียใจ เขาสรรเสริญเราเราก็ดีใจเนี่ย เมื่อโยมเป็นอยู่เช่นนี้มันก็ วิ่งกับสุขวิ่งกับทุกข์ วิ่งกับความดีใจวิ่งกับความเสียใจอยู่ตลอดกาล อันนี้มันก็เป็นโลกโยมก็วิ่งอยู่กับโลกตลอดเวลาเรียกวัฏฏะสงสาร เป็นวัฏฏะวน มีความสุขแล้ว ทุกข์หายไป ทุกข์ก็เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ เมื่อทุกข์ขึ้นมาตั้งอยู่แล้วสุขมันก็หายไป เมื่อสุขหายไปแล้ว ทุกข์ก็เกิดขึ้นมา โยมก็จะไม่เป็นตัวของตัวเลยตลอดเวลา โยมจะตกนรกอยู่บ้าง ไปสวรรค์อยู่บ้าง อยู่อย่างนี้ตลอดเวลาไม่จบเลย เมื่อไรมันจะจบ มันจบที่โยม มีความรู้ฉลาดมีปัญญาขึ้นไปกว่านั้นอีกว่าสุข หรือทุกข์อันนี้ นะ อันนี้แหละเป็นโลก อันนี้มันเป็นอารมณ์ ถ้าเรารู้ว่ามันเมื่อไรว่าไอ้สุขนี้มันก็ไม่แน่นอน ทุกข์นี้มันก็ไม่แน่นอน มันเป็นอนิจจัง เป็นของไม่เที่ยง ไม่คงจอกคงวา ถ้าโยมเห็นเช่นนี้ เราเข้าไปยึดมันมันก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยง เพราะมันเป็นทุกข์อันนั้นจะเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราเขา ถ้าเราเห็นเช่นนี้ โยมก็จะบรรเทา ความทุกข์ลงได้เพราะว่า วันนี้โยมจะได้ ประสบทุกข์ เมื่อวานนี้โยมก็เคยประสบทุกข์หรือสุขปะปนกันมาอยู่ มันก็คนคนเดียวนั่นแหละ เนี่ยโยมให้โยมรวมกันมาเลยโยมกันรวมกันเข้ามารวมกันมาถ้าโยมเห็นว่าสุขกับทุกข์นี่มันคนละส่วน มันมีราคาต่างกันสุขมีราคามากทุกข์ไม่มีราคาเลยถ้าโยมเห็นเช่นนี้โยมก็จะเป็นทุกข์ เหมือนกันกระถูกลูกศรเขาอยู่เรื่อยไปไม่มีทางสงบ ทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้แหละ จะมากวนโยมให้โยมกลับพิจารณา กลับพิจารณาเช่นว่าน้ำเราไปตามน้ำที่เท้า นะยังไม่ได้บ่งมันออก โยมก็เดินไป บางทีมันก็ไม่เจ็บบางทีมันก็เจ็บมันก็อย่างนั้นมันก็รำคาญอยู่มันสะกิดอยู่ นั่นแหละ โยมจะดูที่แท้จริงก็จะกระเพาะอาการอย่างนั้นอีกวันหนึ่งโยมจะไปหาหมอดูว่านี่อะไรอยู่ตรงนี้ ดูให้ถนัดซะดูให้ดีซะ จะเห็นหนามอยู่ตรงนั้นแล้วบ่งเอาหนามผ่าเอาหนามมันออกเนี่ย ไอ้เพราะความเจ็บปวดเช่นนั้นให้โยมพิจารณากลับไปถึงตัวจริงมันนี่คืออะไร ก็ถอดหนามมันออกแต่แรกก็สบายใจนี่เพราะเหตุมันดับไป เหตุให้เจ็บเกิดเจ็บปวด ออกแล้วความเจ็บปวดไอ้ความเจ็บปวดคือ ผลนั่นมันก็ไม่มี อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ถ้าโยมเห็นว่า สุขกับทุกข์เนี่ยมันมีราคาเท่ากัน ถ้าเป็นวัตถุภายนอกเอาขึ้นตาชั่งก็จะได้ว่า5 กิโลเท่าๆกัน ง่าย นี่ถ้าโยมเห็นเช่นนี้โยมก็จะเลยปล่อยว่า เข้าข้างนั้นเข้าข้างนี้ มีทุกข์เกิดขึ้นมาโยมก็จะเห็นเสมอว่า ไม่ทุกข์ไปตามมัน ไม่ตื่นเต้น ถ้าสุขเกิดขึ้นมาโยมก็พบอีกโยมก็ไม่ตื่นเต้น ถ้าโยมไม่ตื่นเต้นในสิ่งทั้งสองนี้ก็เท่ากับว่า ราคาสิ่งทั้งสองนี้มันเท่ากัน มันเป็นโทษเสมอกัน นะมันเป็นโทษเสมอกันมันมีปัญหาเท่ากัน ที่มาถามเราอยู่ทุกวันทุกวันนี้ก็เพราะนี้ ถ้าโยมเห็นทั้งสองอย่างนี้เท่าๆกันแล้วไอ้ความเห็นของโยมนั่นก็ถูกต้องแล้ว ปัญญาเห็นเช่นนั้นจะเป็นสัมมาทิฏฐิไอ้ความเห็นไปได้ถูกต้องเมื่อถูกต้องแล้วโยมก็จะไม่ตื่นเต้น กับความดีใจที่โยมได้อะไรใดมานะ โยมจะไม่ตื่นเต้นกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจที่โยมได้มานั้น นะไอ้ความยึดมั่นถือมั่นมันก็คลี่คลายออกมันก็คลี่คลายออกไปเหมือนรถ เมื่อตะปูมันยังแน่นหนาอยู่มันก็วิ่งไปได้ เมื่อโยมไปรื้อถอนมันจะ ตะปูมันเกลียวมันจะหาย มันไปพังมันออกนะมันก็หลุดออกรถมันก็วิ่งไปไม่ได้ เมื่อโยมเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ในความยึดมั่นถือมั่นมันคลี่คลายออกเหมือนรถวิ่งไปไม่ได้ ที่มันวิ่งไปได้เพราะมันแน่นหนาอยู่ น็อตทุกๆตัวมันแน่นหนาอยู่รถถึงวิ่งไปได้ โยมจะเป็นทุกข์นั้นก็เพราะอะไร แต่เพราะความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เพราะโยมไม่รู้นั่นแหละ มันจึงให้โยมเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาเหมือนกับรถ ยศเมื่อรถนั่นเมื่อรถเมื่อน็อตทุกตัวมันยังแน่นหนาอยู่ก็วิ่งไปได้ตามสบายนะ เมื่อคลายน็อตมันออกไปแล้วรถมันก็วิ่งไปไม่ได้ความยึดมั่นถือมั่นของโยมก็จะคลี่คลายออกบรรเทามีความทุกข์นั้นมันก็ไม่เกิดเหมือนรถมันวิ่งไปไม่ได้ เพราะเราทำลายความชั่วเสีย ทำลายความไม่รู้ ทำลายความหลงนั่นเสียแล้วมันได้เกิดเป็นความรู้ อันนี้ มันก็ถึงความสงบ ถึงที่สุดได้ แต่ว่าไม่ถึงที่สุด ก็โยมให้รู้จักมันว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้ อยู่แล้ว เสมอเมื่อถูกความนินทาเมื่อไรโยมก็นึกได้ เมื่อถือความสรรเสริญเมื่อนั้นมันจะพอจะดีใจเป็นโยมก็นึก ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาโยมก็นึกได้ ถ้าโยมไปมัวเล่นอยู่อื่นๆจ้ะ ทุกข์เกิดขึ้นมาโยมก็เป็นทุกข์ เพราะสติโยมไม่มีสัมปชัญญะไม่อยู่เหมือนกันกับบ้านของเรา โยมก็หนีไปแค่ไม่ปิดประตูไว้ สุนัขก็เข้ากินข้าวสาร ขโมยก็มาขโมยเอาของหมดทันนั้นเพราะไม่อยู่ที่นั่นประตูก็เปิดอยู่ประตูก็ไม่ปิด เจ้าของก็ไม่อยู่ด้วยเหมือนกันกับเราที่ไม่มีสติ มีสติอยู่ก็มีสติไปอย่างอื่น มันโยมออกจากบ้านแต่โยมก็อยู่แต่ก็โยมไม่อยู่ในบ้าน โยมไปอยู่ที่อื่น อันนี้คือเหมือนกันสติโยมก็มีอยู่ แต่โยมสติของโยมมาอยู่ในที่นี้ เหมือนกันกับโยมออกจากบ้านแต่โยมก็มีที่อยู่ แต่โยมไปอยู่ที่โน่นแต่โยมมาอยู่ที่นี่ ขโมยมันขโมยของที่นี่ก็โยมไม่อยู่โยมไปอยู่ที่อื่น สติของโยมก็มีอยู่ทุกขณะ แต่ว่าสติไปอยู่โน่นไปทำงานอยู่แห่งอื่นนั้นไม่ทำอยู่ที่นี่ ถ้าโยมทำอยู่ที่นี่ บ้าง มีความรู้สึกอยู่เมื่อกระทบอารมณ์ขึ้น มันชอบใจโยมก็รู้ก็เห็นว่ามันเป็นอนิจจัง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันเลยเมื่อประสบทุกข์ขึ้นมาโยมก็เห็น ว่าอันนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ที่นั่น ก็แปลว่าโยมกำลังปฏิบัติธรรมะอยู่ที่นั่นพอโยมอยู่ที่นั่นโยมจะเห็นสุขเกิดที่นั่นเห็นทุกข์เกิดที่นั่นเห็นสุขมันดับไปในที่นั่นเห็นทุกข์มันดับไปในที่นั่นพอโยมเข้าไปอยู่นั่นเหมือนกันกับโยมยังเฝ้าบ้านอยู่ สุนัขจะมากินข้าวสารไม่ได้ ขโมยจะมาขโมยของในบ้านไม่ได้เพราะโยมอยู่ที่นั่น ฉะนั้นผู้ประพฤติปฏิบัตินี่จึงมีสติ ความระลึกได้อยู่เสมอว่าใน การยืนการเดินการนั่งการนอนของเรา สัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่อย่างนี้ ระลึกได้แล้วว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ถ้าเรามีความมั่นหมาย ในการยืนการเดินการนั่งการนอนของเราอยู่นี้ตลอดเวลา โยมก็จะมีหนทางที่จะบรรลุธรรมะ ที่จะถอนลูกศรออกจากใจของโยมได้ โยมจะมีโอกาส ขับสุนัขตัวนั้นออกหนีได้ โยมก็จะมีโอกาสไล่โจรที่มาขโมยของนั้นได้เพราะโยมอยู่ที่นั่น อันนี้โอกาสโยมที่ไม่เสียของนั้นก็จะเกิดมีขึ้น ไม่เดือดร้อนอันนี้ก็ฉันใดฉันนั้นการรักษาจิต การตามดูจิตการประคองจิต การมีปัญญารักษาจิตของตนนี้ตัวอย่างนั้นเหมือนกันมิฉะนั้นจึงจะรู้อารมณ์ การเราจดจ่ออยู่อย่างนั้นรู้อยู่อย่างนั้นเรียกว่าการภาวนาอยู่แล้ว และการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว รู้อยู่เห็นอยู่ทุกขณะนั้น โยมจะทำงานอยู่โยมก็รู้จัก จะเดินไปโยมก็รู้จักจะนั่งอยู่โยมก็รู้จัก จะนอนอยู่โยมก็รู้จัก เพราะโยมมีวิริยะรัมภะปารภความเพียรอยู่เสมอ ตาเห็นรูปเข้าแล้ว มันเกิดความรู้สึกอย่างไร หูฟังเสียงแล้วมันเกิดความรู้สึกอย่างไร จมูกดมกลิ่นแล้วมันมีความรู้สึกอย่างไร ลิ้นลิ้มรสแล้วมันมีความรู้สึกอย่างไร โผฏฐัพพะถูกต้องทางกายเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกอย่างไร อารมณ์เกิดขึ้นกับใจแล้วมีความรู้สึกไปยังไงเนี่ย โยมจะรู้จักก็โยมนั่งอยู่อย่างนี้ก็อยู่นี่ตาหูจมูกลิ้นกายจิตก็อยู่พร้อมกันอย่างนี้ ถ้าโยมรู้ตัวโยมอยู่นะ โยมก็จะบำเพ็ญอยู่ที่นี่โยมก็จะปฏิบัติอยู่ที่นี่ โยมก็จะรู้อยู่ที่นี่โยมก็จะเห็นอยู่ที่นี่ ถ้าโยมไม่มี สติสัมปชัญญะตามรู้นี่อยู่ โยมก็จะโง่เดี๋ยวนี้หลงอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ถูกทางเดี๋ยวนี้วุ่นวายกันเดี๋ยวนี้ ฉะนั้นการปฏิบัตินี้เรียกว่าปฏิบัติธรรม เนี่ยถ้าโยมเห็นอยู่ทุกวันทุกวันพยายามเห็นอยู่เรื่อยภายในจิตเนี่ยจะทำงานอยู่ก็เห็นอยู่เดินไปก็ทุกขณะให้เห็นอยู่ นี่เรียกว่าการปฏิบัติธรรม เราจะไม่ได้เสียเวลา ไม่พูดถึงว่าแม่หลวงพ่อผมไม่มีเวลาเลย จะทำภาวนานี่มันไม่ได้ภาวนาหรอกมันวุ่นวายนะเราไปเห็นเช่นนั้นเสีย ไอ้ที่ความวุ่นวายนั่นแหละ สถานที่ที่ปฏิบัติ สถานไหนมันร้อนอยู่ที่ไหนนั่นนะมันเย็นอยู่ที่นั่นเราไม่รู้เรื่องมัน ถ้าเห็นว่ามันร้อนเกิดขึ้นมันก็มีแต่ร้อน ไม่มีเย็นนะไอ้ความเป็นจริงมันยุ่งอยู่ที่ไหนมันสงบอยู่ที่นั่น ถ้ามันผิดอยู่ที่ไหนมันก็ถูกอยู่ที่นั่น ถ้ามันวุ่นวายอยู่ที่ไหนสงบก็อยู่ที่นั่น มันอยู่ที่นั่นดูสิ เอาสิถ้าหากว่าโยมทำอะไรที่มันผิดอยู่ตรงนั้นโยมไปแก้ตรงไหนอ่ะ เอาอย่างรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ นะ เนี่ยมันเสียตรงนี้ ตรงนี้มันเสีย โยมจะไปแก้ตรงไหนล่ะ นะ
ต้องแก้ที่ตรงเสีย
นั่นไงแก้ตรงที่มันเสียเนี่ย มันก็ดีขึ้นที่ตรงนั้นเท่านั้นเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่อื่นนะแก้ตรงนั้น แล้วผิดอยู่ตรงไหนมันก็ถูกอยู่ตรงนั้น เนี่ย เนี่ย ทีนี้เราประสบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจตรงไหนแล้วก็ปฏิบัติตรงนั้น ว่าอันนี้มันก็ไม่แน่ของมันนะ สุขเราเคยสุขมาแล้วทุกข์เราเคยทุกข์มาหลายครั้งหลายหนแล้วมันก็เท่านี้ มันก็ไม่เป็นอะไรต่อไปอีกมีแต่ทุกข์เท่านั้นเนี่ยนี่ ถ้าเราคิดไม่ถูกเช่นนี้มันก็เป็นไปตามสภาวะอันนี้เรื่อยๆไป นี่ฉะนั้นไม่จะการภาวนามันเป็นอากาลิโก เพราะว่าคนทุกๆคนนึกว่าเข้าใจว่าการภาวนานึกว่า จะนั่งสมาธินั่งดับตาแล้วก็ภาวนา ไม่ให้อะไรมากวน ก็คิดว่าอย่างนั้น จะไปนั่งอยู่ในการงานมันก็นั่งไม่ได้ก็นึกว่าเราไม่มีโอกาส ไอ้ความเป็นจริงนั่นไม่ใช่การนั่งเป็นนั้นภาวนาไอ้เรื่องทำจิตให้รู้ ทุกอิริยาบถนั้น ตรงนั้นจงปฏิบัติ เมื่อเขาด่าโยมอยู่ที่ไหนนั่นแหละที่ปฏิบัติอยู่ที่ตรงนั้น เมื่อเขาสรรเสริญโยมที่ตรงไหนที่ตรงนั้นเนี่ย โยมจะดีใจไอ้ความดีใจนั่นแหละมันเป็นกิเลสส่วนหนึ่งอีก ไอ้ความเสียใจนั่นแหละมันเป็นกิเลสส่วนหนึ่งอีกโยมก็จะเห็นสิ ตรงนั้นเนี่ยตรงโยมที่จะเห็นเนี่ยจะได้รู้ทั่วถึงเนี่ย นั่นคือตรงที่ปฏิบัติตรงๆจิต เป็นผู้เห็น อันนี้โยมจะเห็นความจริง ไม่ต้องไปอ่านตำรา ไม่ต้องไปยึดมั่นตำราอันนั้นมันเป็นความจำ ไม่จะเอาความจำมาพูด ไม่จะเอาความจำมาเล่น นี่พระพุทธเจ้าต้องการความจริงให้เห็นความจริงเช่นนี้ ไอ้ความจริงเช่นนี้ท่านบอกว่ามันอยู่ที่ตัวเรา โอปนยิโก อาการน้อมเข้ามาทุกอย่าง น้อมเข้ามาใส่ตัวเราน้อมเข้ามาน้อมเข้ามามันเหตุอยู่ที่นี่ มันเหตุอยู่ที่นี่มันให้น้อมเข้ามาถ้าไม่น้อมเข้ามามันไม่รู้จัก ถ้าไม่น้อมเข้ามามันไม่รู้จัก มันไม่เห็น มันก็ให้โทษคนอื่นเรื่อยไป ให้โทษคนนั้นคนนี้เรื่อยๆไป อย่างว่าเรามีบุตร นะ นี่เรามีบุตรนะ เจ้าก่อนเราเป็นคนโสดอยู่นะแล้วไปอยู่คนเดียวตอนนี้ ก็ว่าไม่สบายใจนึกแบบมีแม่บ้านก็จะสบาย มีความคิด แต่แม่บ้านแม่บ้านก็ไม่สบาย นานๆไปก็เกิดลูกขึ้นมาอีกหลายคน มันวุ่นวายเพราะลูกกับเมียนี่แหละ นะ ก็ว่าของมันเรื่อยไป อันนั้นมันไล่ไปว่าเพราะเมียทำไม่ดีมันวุ่นวาย เพราะลูกทำไม่ดีมันจึงวุ่นวายเพราะอันนั้นเลย อย่างนั้นเราก็อยู่สบายแล้ว แล้วเราคิดอีกทีนึงว่าเมียใครเอามา เขามีพ่อแม่อยู่ที่อื่นนะใครเอาเข้ามา
ตัวเราไปเอามาเอง
ลูกมีใครสร้างมันมามันจึงวุ่นวายนะ เนี่ย นั่นให้น้อมก็มาโอเมียเราก็ไปสร้างเป็นมา ลูกเราก็สร้างเป็นมา บัดนี้เราก็ลืมไปใช่ว่าลูกมันวุ่นวายเป็นเหตุให้เราวุ่นวายเพราะลูก เป็นเหตุให้เราวุ่นวายเพราะเมีย เนี่ย อันนี้มันไม่เห็นเจ้าของเลยปิดเจ้าของไว้เราไม่มีโทษเลยลูกมันเป็นโทษเมียเป็นโทษ เราก็ไม่เห็นไอ้ความเป็นจริงในเหตุมันเกิดจากเรานะ เราไปมีเมียมาจ้ะลูกมันก็เกิดขึ้นมาแล้วไปสร้างมันขึ้นมา ก็หาว่ามันเป็นทุกข์เพราะเมียนะเป็นทุกข์เพราะลูกใช่ไหม แต่ความเป็นจริงก็ถูกส่วนหนึ่งนะลูกก็ฟังกันแต่ว่าถูก อย่างผิด ไม่ใช่ถูกอย่างถูก ถ้ามันถูกอย่างถูกแล้วก็ต้องว่าเพราะเราเอามาสร้างขึ้นมาเมีย ลูกก็เพราะเราสร้างมันขึ้นมาก็เพราะเราตัวนี้เราเป็นเหตุเองถ้าเรารู้จักว่าเหตุอยู่ตรงต้องแก้ตรงนี้ แก้ตรงนี้อย่าไปแก้ตรงโน้นแก้ตรงนี้เมื่อน้อมก็มาเห็นอยู่ ถ้าไม่น้อมก็น้อมออกไปมันก็เพราะเมียเป็นทุกข์ เพราะลูกเป็นทุกข์เนี่ยถ้ามันน้อมบอก คำนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสโอปนายโกให้น้อมเข้ามาน้อมเข้ามาเพราะอันนั้นมันเป็นผล น้อมก็เห็นเหตุ เรานี่เองเป็นตัวการ เราไปสร้างเป็นมาเป็นเหตุเราไปสร้างเป็นมาแล้วก็เป็นเหตุ เราไม่รู้เรื่องเราก็นึกว่าเหตุอยู่ที่โน่น มันปกปิดความผิดไว้ ปกปิดตัวเข้าไปลึกเข้าไปอีกยังไม่ค้นคว้าไม่เห็นเลย เลยเกิดทะเลาะกับเมียเกิดทะเลาะกับลูกไปโน่นนี่ เพราะเห็นว่าโทษมันเกิดมาจากโน่น อันนั้นเป็นโลกมันยิ่งกว้างออกไปเรื่อยๆถ้าเราน้อมเข้ามาตัวเราอ๋อเพราะเรานี่เองนะที่สร้างเขาขึ้นมานะไอ้ความผิดอยู่ตรงไหนต้องแก้เราดีกว่า เยธรรมาเหตุปภวาน ธรรมมันเกิดเพราะเหตุนี่ มันเหตุเพราะเราเป็นเหตุเพราะเรามันจึงมีเมียมีลูก นะถ้าเราเห็นเป็นนี้โอ้ธรรมมันเกิดเพราะอันนี้ฉะนั้นเราจึงมาระงับเหตุนั้นเสียที่ตัวของเราเนี่ยเราจำไว้นี่ก็เพราะเรานะนั่นก็เพราะเราถ้าเหตุนี้ไม่มีผลมันก็ไม่มีเท่านั้นทีนี้เมื่อธรรมะต้องน้อมกลับมาอย่างนี้เห็นอยู่ที่ตัวของเจ้าของไม่ได้เห็นอยู่ข้างนอก มันเห็นอยู่ข้างในในจิตของเจ้าของจะจริงไหม แล้วก็ตามดูไปเรื่อยๆไปมันก็จริงทั้งนั้นแหละ ถ้าหากว่ามันจริงเช่นนั้นจะทำไงเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติธรรม เพื่อการปล่อยวาง สอนเมียก็สอนพอสมควร สอนลูกก็สอนพอสมควร สอนไม่ให้ทุกข์เกิดขึ้นมา ให้มีความสงบเกิดขึ้นมาจะว่าเป็นเพราะเรา แล้วจะปล่อยจะวางมันเลยก็ไม่ได้ลูกเนี่ยต้องสอนมัน ต้องว่าให้มันเป็นคนดีขึ้นสอนมันเพราะอะไร ให้ตั้งใจแล้วจึงสอน ให้รู้ตัวแล้วจึงสอน เหมือนกับช่างหม้อเขาตีหม้อ กลุ่มนั้นเขาตีหม้อทั้งแม่ทั้งลูกเขาน่ะ กระทั่งวันเขาตีหม้อขาย เพราะอาชีพเขาเป็นนายช่างหม้อ ตีกระทั่งวันเขาตีไปให้มันแตก ตีให้มันเป็นหม้อนี่ก็เหมือนกันเราสอนลูกสอนเมียเราไม่ใช่เราปล่อยมันหมดต้องสอนมัน แต่สอนต้องตั้งใจแล้วซะก่อน เมื่อจะสอนเมื่อไรให้นึกถึงนายช่างหม้อหม้อมันตีหม้อทำไม ตีเพื่ออะไรตีจะให้หม้อแตกหรือที่จะตีให้มันเป็นหม้อคิดดูซะก่อน นะ มันมีเรื่องเกิดขึ้นมาเมื่อเราจะสอนลูกสอนเมียเราก็นึกถึงช่างหม้อเหมือนนั้น แล้วก็ค่อยสอนมันก็ค่อยบอกมันถ้ามันไม่ตีมันก็ไม่เป็นหม้อ ใจตีไม่ให้หม้อแตก อันนี้มันถ้าไม่สอนมันก็ไม่ได้ สอนให้มันเกิดประโยชน์อย่าสอนให้มันเกิดโทษกับเราเราก็รู้จักอย่างนั้นนะก็เรียกว่าเราปฏิบัติธรรมะอยู่แล้ว ปัญหามันเป็นเช่นนั้นมันแก้ที่เรานี่แหละ เรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องนึกอย่างนั้นจะต้องคิดอย่างนั้น เป็นยังไง หรือขัดข้องอะไรไหม
ถ้าหากว่ามีบุตรอยู่แล้วภรรยาอยู่แล้ว แล้วก็บุตรและภรรยานั้นยังมีความทุกข์อยู่ แล้วก็ยัง มืดอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่าบิดาหรือว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ย ไปตัดช่องน้อยเฉพาะตัวเนี่ยจะเกิดโทษหรือเปล่า
ตัดยังไงตัดทั้งหมดเฉพาะตัว
หมายถึงว่า ทิ้งออกไปทิ้งไปอยู่ที่อื่น ไปก็อย่างไปอุปสมบทเสียเนี่ย
นะ
แล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในอีกที่แห่งหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในบ้านนั้น
ใช่ ใช่
แล้วก็ครอบครัวก็ ยังไม่เรียบร้อยพอเนี่ย อันนี้จะเป็นโทษไหม
อันนี้เราคิดยังไงเราหวังยังไงเราจะออกไปอย่างนั้น
คล้ายกับว่า
เราต้องคิดเนี่ย
ต้องการอยากจะมา ประพฤติปฏิบัติในธรรมแต่ผู้เดียว โดยที่บุตรและภรรยานั้นก็ ยังมีภาระอยู่ ยังไม่เรียบร้อย อย่างนี้จะให้โทษกับตนเองและ บิดาไอ้กับภรรยากับบุตรหรือไม่
อันนี้ไม่มีพันธะอะไรเนี่ยถ้าเราคิดเป็นกุศลนะ ถ้าเราไม่โกรธถ้าเราไม่เกลียดถ้าเรามีความมุ่งหวังอย่างพระพุทธเจ้าของเรา มารดาก็ไม่พร้อม บิดาก็ไม่พร้อม ภรรยาก็ไม่เห็นพร้อมทั้งหมด แต่พระพุทธเจ้าของเราท่านไม่เป็นกรรมเพราะท่านทำเหนือสิ่งทั้งหลายนี้ จิตใจที่ท่านจะออกไปนั่นน่ะ ท่านเหนือสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ว่าการออกไปหรือการกระทำเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าท่านทำเพื่อ ไม่ให้เกิดประโยชน์ท่านทำเพื่อให้เกิดประโยชน์เฉพาะบุคคลทุกๆคนตลอดพ่อแม่ลูกเมียทั้งหมดไม่ใช่ตัดช่องน้อย ไปเฉพาะตัว เมื่อความคิดของคนอย่างนี้ก็ต้องคิดเช่นนั้น พระพุทธเจ้าท่านคิดอันนี้เหนือคน อันนั้นท่านก็ไม่มีกรรม ถ้าเราคิดเป็นมหากุศลจริงๆนะเพื่อรื้อสัตว์ถอนสัตว์เพื่อทำลายทิฏฐิมานะ เพื่อแนะนำคำสอนประโยชน์ตนให้พ้นได้สร้างประโยชน์ลูกเมียอะไรในทางธรรมะนั้น การประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องแล้วก็ไม่มีอะไร เพราะโทษที่จะเกิดขึ้นมาที่เกิดขึ้นมาเพราะเรารับเอามาเรื่องโลกนินทาก็เป็นธรรมดาของโลก เพราะความเห็นเช่นนี้ อันนี้ยากคนที่จะต้องเห็นได้ที่นี่ ถ้าเราจะพูดในภาระของลูกเมียเมื่อไรมันจะจบ มันจบลงที่ตรงไหน
ไม่มีจบ
นอนดิ ไอ้ภาระของลูกของเมียนั่นน่ะ เมื่อไรมันจะจบ นี่เมื่อไรจะจบถ้าไม่หมดกิเลสแล้วมันก็ไม่จบ เนี่ย
เหมือนอย่างที่คน สมัยโบราณกล่าวว่า เลี้ยงลูกไม่โต
มัน ไอการงานในโลกมันจบที่ตรงไหน ลองดูสิ เนี่ย ดูสิเรื่องของโลกมันจบตรงไหนที่นั่นแจ้งว่ามันเป็นวัฏฏะเหมือนเนี่ย เหมือนอย่างเนี้ย เหมือนปลากระโถนไปเนี่ย ถ้าแมลงมันมาวิ่งอยู่ตรงเนี้ย ตลอดกันมันก็ไม่จบนะ หลายชีวิตมันก็ไม่จบตลอดทุกชีวิตมันไม่จบเพราะว่ามันกลมอย่างนี้ เมื่อมันกลมเช่นเนี้ย มันก็มีภาระติดต่อกันเรื่อยไป แต่ว่าทางมันไปเช่นเนี้ยมันก็กลมเช่นนี้มันไปไกลหรอกแต่มันกลมมันจบไม่ได้ เมื่อหากว่าแมลงไม้ ที่มาตายตามขอบกระโถนเนี้ยนี่ มันก็ไม่มีเวลาที่จะจบ แต่ใจมันก็เรียกว่ามันจะจบอยู่นั่นแหละ แต่ว่า มันเห็นผิดไปแต่ว่ามันไม่จบ แต่มันว่ามันคิดว่ามันจะจบเราก็เหมือนกันไม่เดินในวงกลมมันเนี่ยก็นึกว่าวันหนึ่งมันจะจบ ก็นึกว่าวันหนึ่งมันจะจบ เรื่องเดินทางนี่มันไม่จบแต่ว่าเรื่องเราปรารถนาไว้ ไม่จบเราก็จะออกไป เมื่อพอสมควรแล้วก็ออกนี่มีอยู่แต่จะเดินทางต้นให้จบไม่จบมันก็ไปของมันเนี่ยเหมือนท่านเปรียบว่าเหมือนวัวกับเกวียน แอก เอาวางบนคอวัวมันก็ ดันไป นะล้อเกวียนมันก็หมุนไปเรื่อยๆไป นะ เมื่อวัวดันไปไม่หยุดล้อเกวียนมันก็หมุนไม่หยุด เมื่อล้อเกวียนมันหมุนไม่หยุดมันก็ทับรอยโคอยู่ตลอดเวลาไป แต่ว่าล้อเกวียนมันไม่โตไม่นักละมันเล็กๆตัวนี้นะแต่มันกลม ถ้าวัวดันมันไปเรื่อยๆไปลากมันไปมันก็ไม่จบ แต่มันทำให้ยาวได้นะมันกลม ล้อเกวียนมันทำให้ยาวไปได้ยาวไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเกวียนมันก็ยังไม่พังนะ คนขับก็ยังมีอยู่นะ วัวมันก็ยังมีอยู่นะ เมื่อไรมันจะจบ มันก็ทางเกวียนมันก็ทางเจ้าของเกวียนมันก็ทางวัวมันก็พันกันไปเรื่อย นี่ประตักขี้นกันไปเรื่อย ล้อเกวียนมันก็หมุนทับรอยโคไปเรื่อย ไม่มีทางจบเนี่ย เมื่อไรมันจะจบ นะ เมื่อเอาแอกออกจากคอวัวแล้วนั่นแหละ ล้อเกวียนมันจะหยุดหมุน เมื่อล้อเกวียนมันหยุดหมุนแล้วมันจะไม่ทับรอยโค แล้วโคก็ปล่อยมันออกไป เจ้าของเกวียนเจ้าของโคก็หนีออกไป คนละอย่าง นะโวก็สบายใจ มันมีลากเกวียนไป เจ้าของเกวียนเจ้าของวัวนั้น ก็ไม่รำคาญ ก็หนีไป ไอ้ที่เกวียนตรงนั้นมันก็หยุดอยู่ นานไปนานไปนานไปมันจะไม่เป็นเกวียนนะ มันจะเป็นดิน มันจะเป็นธาตุมันจะพังลงที่นั่น นั่นแหละถ้าเลิกกันจบอยู่ที่ตรงนั้น ถ้าว่าอันนั้นให้จบก่อนอันนี้ให้จบก่อนไม่จบหรอก ล้อเกวียนยังมีอยู่โคยังมีอยู่เจ้าของเกวียนยังมีอยู่จับประตักจิ้มไปเรื่อย หาทางจบไม่ได้ ถ้าเอาแอกออกจากคอโคและคอวัวแล้วนั่นน่ะ เกวียนก็หยุดหมุน เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เห็นไหม ไอ้ความอยากนะ ไอ้ความอยากฟังไอ้อยาก อะไรมันจะโตก็มันอยากมันอยากมันอยากมันอ้าอย่างนี้ ฟังแต่ว่ามันอยากมันอยากไม่หยุดจบมันไม่มีทางจบนะอยาก อะไรโตกับมันตัณหานี่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะโตกว่านี้อีก ใหญ่เท่าไรไม่ใหญ่กว่าตัณหา นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี มันเป็นเช่นนี้ ปัญญาสมาอาภาน แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสองอย่างนี้มันฆ่ากันในตัวมันจบ บังคับให้จบ แม่น้ำทั้งหลายมันไม่เสมอด้วยตัณหาตัณหาเนี่ยมันอยากเรื่อยไป หานี่มาได้เนี่ย ได้รถอีกคันนี้มาแล้วก็จะพอแล้วมั้ง นะก็หามาได้เลยก็ดีใจ มันก็ให้หาไปให้ยาไปอีกตัณหานี่ได้มาก็ตันไว้ ตันนี่ไว้มันก็หาไปอีก หานั่นได้มาถึงว่ามันจะพอได้มามันก็ตันไปอีก มันตันแล้วก็ให้หาไปอีก มันตันแล้วก็หาไปตันแล้วก็หาไปได้เรียกว่าตัณหา นัตถิตัณหา สมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีสองอย่างมันเป็นคู่กัน นะสร้างความสว่างขึ้น มันจึงถมทับความมืด ได้ ถ้าความมืดไม่มีแสงสว่างแล้วมันก็มีเรียกว่าตัณหาคือความอยากมันก็ไม่จบ มันจบที่ตรงไหนมันมีทางที่จบถ้าปัญญาเราไม่รู้เห็นตามเป็นจริงแล้วมันก็ไม่จบ เรื่องจบนี้ไม่มี จะหาว่าให้มันทำอันนั้นให้มันเสร็จก่อนทำนี่ให้มันเสร็จก่อน เรื่องการเสร็จในโลกไม่มีการงาน การงานให้จบในโลกไม่มี ทุกชีวิตไม่มีจบ เรื่องมันจบเพราะมันเป็นวงกลม เหมือนล้อเกวียน มันก็เลยไม่จบ คงจะเป็นงั้นมั่งไปคิดดูก็ได้ เลยแต่ว่า พอสมควร เนี่ยใช่ว่า หาทรัพย์สมบัติมาที่นี่พอแล้ว มันก็ไม่พออีก หาต่อไปอีก อย่างทานอาหารวันนี้เอาละพอแล้ว ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มันก็หาอีก